ครับสวัสดีครับผมจากร้านน้องโบ๊ทหมูกระทะชั่งกิโลครับผม ครับอยู่ตรงถนนแวงน้อยท่าวัดครับพิกัดก็ลานตลาดนัดคลองถมตรงข้าม จำหน่ายหมูกระทะครับหมูกระทะชั่งกิโลครับมีหมูมีทะเลมีกุ้งมีหมึกครับ
อาหารสดๆเต็มตู้หมดเลยนะคะต้องเข้ามาเลือกดูเนาะน่ากินมากๆเลย
ครับผม ครับผม ครับสำหรับ1กิโลของเรานะครับ1กิโลก็จะมีผักมีน้ำจิ้มน้ำซุปแถมให้ลูกค้าไปด้วยครับ ครับมีครับผมมีทางเรามีบริการส่งถึงบ้านด้วยครับบริการส่งฟรีครับก็ในเขตเทศบาลในเขตใกล้เคียงนี่แหละครับสามารถโทรมาสั่งได้ จ่ายได้ครับผมเราชนะม.33ใช้ได้ครับบัตรสวัสดิการใช้ได้
สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับผู้มาใช้บริการ
ครับ ครับ เปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่มครับเปิดทุกวัน เบอร์โทร 094-004-8624 ครับก็มีเพจทาง Facebook ครับผมชื่อว่าเพจน้องโบ๊ทหมูกระทะเราเข้าไปติดตามเข้าไปดูได้ครับรายละเอียดร้านค้าของเรา
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านน้องโบ๊ทด้วยนะคะที่ร่วมเป็นลูกค้ากับเราแล้วก็รับสิทธิ์โปรโมทร้านฟรีทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวรอชมคลิปของร้านเร็วๆนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ